รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ In for Life TV กับผมกาก้านวินยาศรี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอยู่ระหว่างการดูแลซึ่งกันและกันเป็นช่วงของโควิด ก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับให้กินร้อนช้อนกลางมีเจลล้างมือเวลาออกไปไหนมาไหนก็พกติดตัวไปด้วยรวมทั้งอย่าลืมใส่แมสทุกครั้งที่ท่านออกจากบ้าน หรือมีญาติเพื่อนฝูงมาหาที่บ้านก็แนะนำว่าให้ใส่แมสอยู่ตลอดเวลาพยายามอย่าถอดแมสพูดคุยกันเว้นระยะห่างให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ช่วงโควิดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็คนไทยทั่วประเทศเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันก็ฝากไปถึง พี่น้องทั่วโลกด้วยครับเป็นกำลังใจให้กัน สัปดาห์นี้ In for Life TV จะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากเดี๋ยวไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 มิถุนายน 2564
Live the Ranger Life.
ช่วงเกร็ดความรู้
โอเคครับผมหลังจากที่เราได้เข้ามาในรถแล้วนะครับคันนี้เป็น
ค่ะ
Honda City นะครับเป็นตัว SV คือตัวท็อปคันนี้นะครับพิเศษคือเวลาสตาร์ทเนี่ยเป็นกุญแจ keyless เหยียบเบรกและกดสตาร์ทได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับสตาร์ทง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยเราคาดเข็มขัดก่อนเดี๋ยวมันจะร้องเตือน
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์ให้นะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้เป็นแอร์ระบบสัมผัสดิจิตอลนะครับ
อืม
อุณหภูมินะครับจริงๆแล้วเนี่ย รถญี่ปุ่นนะครับทั่วๆไป เหมือนบ้านเลยนะครับ 25 องศานะครับถ้าอยากให้มันเย็นกว่านี้เราควรจะลดลงมาหรือถ้าหนาว
ค่ะ
ก็จะเป็นมากกว่านี้นะครับ
อ่า
ซึ่งแตกต่างกับรถยุโรปรถยุโรปบางคนบอกว่าทำไม25ไม่เย็นเลยนะครับอันนี้เก็บความรู้เพิ่มเติมแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยุโรปพวกเป็น BM เนี่ยควรจะเซตที่22เพราะบ้านเขามองว่า22เนี่ยคือ
อืม
basic นะครับถ้ามากกว่านี้คือร้อนนะครับถ้าน้อยกว่านี้คือถึงจะเย็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าไปเปิด22มันอาจจะไม่เย็นถ้าไปรถ ยุโรปนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาต พา test drive นะครับคันนี้ ไปครับ โอเคมองซ้ายมองขวาไม่มีรถนะครับไปละ
ค่ะ
โอเครถคันนี้เนี่ยเป็นรถ city car หรือ eco car นะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ
อืม
ใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองนะครับหรือว่าไปจ่ายตลาดนะครับหรือว่าไปห้างสรรพสินค้านะครับมันจะคล่องตัวมากๆด้วยเครื่องยนต์เขาแค่
ค่ะ
1,500 นะครับแต่ว่า ระบบนะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยเป็นแบบ iVTEC นะครับ iVTEC ก็คือเป็นการทำงานที่รุ่นใหม่นะครับ แรงและประหยัดน้ำมันอธิบายง่ายๆแล้วกันแบบนี้
ค่ะ
นะแนะนำให้ซื้อมือสองนะครับถ้าเราพอมีกำลังที่จะไหวเนี่ยแนะนำให้รถซื้อรถปีใหม่ๆขึ้นมานะครับอย่างเช่นปี
ค่ะ
12 13 ขึ้นมาเนี่ยไม่ควรเกิน 7 ปีนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ย มันก็จะ มีการเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับแต่อันนี้คือไม่ได้ fix นะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยก็มีงบไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าให้ผมตัวแนะนำส่วนตัวแนะนำเนี่ยแนะนำให้คนซื้อรถปี 12 ขึ้นมาดีกว่านะครับเพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะมากแล้วก็จำนวนปีไม่ผ่านการใช้งานมาหลายปีมากจนเกินไป
ค่ะ
นะครับประมาณนี้แต่ว่าคุ้มค่าด้วยเรื่องของราคารถมันถูกกว่าครึ่งหนึ่งแล้วล่ะนะครับหรือว่าเกือบ 50% นะครับ
ค่ะ
จากที่เราซื้อป้ายแดงนะครับอันนี้เป็นอีกทางเรื่องดีๆสำหรับ
อืม
คนที่เลือกซื้อมือสอง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะหลังจากที่กอยไปทดลองกันมาแล้วอะกอยสนใจคันนี้นะคะแต่อยากรู้ว่าผ่อนเดือนเท่าไหร่อะค่ะ
ครับผม ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกันเรื่อง
ได้ค่ะ
ผ่อนเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือว่าผ่อนนะครับ ก็คือการเช่าซื้อรถเนี่ยเรามีสองแบบนะครับแบบแรกคือซื้อสดเลยกับอีกสองคือซื้อผ่อนซื้อผ่อนเนี่ยเราก็มีสถาบันการเงินนะครับหลายที่ให้นะครับแบงก์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะที่อยู่ที่นี่นะครับก็เบื้องต้นนะครับเราต้องดูก่อนว่าเลือกรถอะไรสมมติว่าพี่กอยเลือกรถคันนี้ใช่ไหมครับแล้วคันนี้ราคา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
439,000 บาท
อืม
คันนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับไม่จำเป็นต้องออกรถใช้เงินเลยก็ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกเลยก็ได้นะครับ
คือดันเต็มได้เลยใช่ไหมคะ
สามารถกู้ได้เต็มนะครับมากกว่านั้นคือนะครับ
อืม
เวลาซื้อรถมือสองมันจะมีค่าประกันภัยชั้น1 หรือชั้น2หรือชั้น2บวกนะครับที่เขาให้ทำปีแรกนะครับเราสามารถเอายอดพวกประกันพวกนี้ไปกู้นะครับในตัวรถได้เลย
ค่ะ อ๋อโอ้โฮดีจังเลย
ครับทำให้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ
ค่ะ
มีหน้าที่ผ่อนอย่างเดียวถึงเวลาแล้วก็ผ่อนอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของ rate นะครับ rate การส่งนะครับเมื่อกี้ดาวรู้แล้วว่ามันฟรีดาวได้
ค่ะ
แต่วงเล็บนิดนึงนะครับแต่ถ้าลูกค้ามีเจตนาที่อยากจะดาวก็ได้นะครับอย่างเช่นอยากจะดาว 50,000 หรืออยากจะดาว
ค่ะ
100,000 หรือ 200,000 เนี่ยค่างวดก็จะถูกลงไป
อ
นะครับทีนี้
ืม
ถ้าเผื่อว่าเรากู้ไฟแนนซ์เต็มใช่ไหมครับผมให้โจทย์คร่าวๆก่อนละกันนะครับว่าถ้ารถประมาณ 300,000 เนี่ยมันผ่อน6ปีประมาณ 6,000 บาทนะครับถ้ารถ 400,000 เนี่ยผ่อน6ปีประมาณ 8,000 บาทนะครับอย่างรถคันนี้เนี่ยมันประมาณ 439,000 ก็อาจจะประมาณ 8,000 หน่อยๆนะครับถ้าการบ้านของเราเนี่ยเรามองแล้วพอไหวนะครับโจทย์เราไปได้โอเค เหมาะกับรถคันนี้เลยนะครับแต่ถ้ามองว่ารถคันนี้เนี่ยราคาผ่อนน่ะมันสูงกว่านิดนึงคุณต้นนะครับผมชื่อต้นนะครับอาจจะคุณต้นอาจจะขยับ
ค่ะ ค่ะ
รถที่เป็นคันอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ได้ไหมหรือพี่กอยมี
อืม
วิธีไหนได้บ้างนะครับที่จะออกรถคันนี้ได้นะครับอย่างเช่นเพิ่มดาวไปนะครับอะไรทำนองนี้เพื่อให้ค่างวดมันสบายๆกับเรานะครับอันนี้คือ
ค่ะ อา
การผ่อนนะครับเบื้องต้นนะครับส่วนเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับเขาจะรับพิจารณายังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับอย่างถ้าเป็นลูกค้านะครับที่ ทำงานบริษัทนะครับมีสลิปเงินเดือนชัดเจน
อา ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับเกณฑ์ของลูกค้าคือขอให้มีรายได้มากกว่าค่างวด2เท่าถ้าผ่อนรถเดือนละ 7,500 สมมุตินะครับคนมีรายได้
ค่ะ
15,000 บาทขึ้นไปถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ถ้ามี 15,000 ขึ้นไปเนี่ยโอเคซื้อได้เงื่อนไขที่2คือต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับแบ็คลิสต์คืออะไรนะครับการที่เราเคยไปเช่าซื้ออะไรต่างๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าบัตรเครดิตต่างๆนะครับแล้วเราไม่ได้ส่งหรือว่าส่งช้าหรือว่า
อืม ค่ะ
ไม่ได้ส่งเลยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าติดละนะครับ
ค่ะ กำลังจะถามเลยว่าถ้าติดแบล็กลิสต์แล้วซื้อได้ไหม
โอเคถ้าติดแบ็คลิสต์นะครับเราก็มีสถาบันการเงินที่รองรับสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์แต่ว่าถ้าติดแบ็คลิสต์นะครับ
อา ค่ะ
คุณสมบัติของลูกค้านะครับจะต้องพิเศษกว่าทั่วๆไปนะครับคือ 1เนี่ยอาจจะกู้ไฟแนนซ์เต็มไม่ได้ละ
อืม ค่ะ
ไฟแนนซ์เขาอาจจะขอดาวบ้างอย่างน้อย 20% หรือ 25% นะครับอันนี้ต้องเตรียมเงินไว้บ้างส่วนหนึ่งนะครับข้อ2เนี่ยอาจจะต้องหาคนค้ำนะครับที่มีอาชีพชัดเจนนิดหนึ่งนะครับถ้าเผื่อว่าเรามีคนค้ำที่อาชีพชัดเจนเนี่ยโอเคไฟแนนซ์เขามองแล้ว
อืม อืม
น่าเชื่อถือน่าจะปล่อยรถได้นะครับ
โอเค
ให้กับลูกค้ารายนี้เขาก็จะอนุมัตินะครับ
อืม แล้วถ้าเป็นพวกแม่ค้าที่ตลาดล่ะคะหรือว่าพวกแม่ค้าแผงลอยตลาดนัดอะไรเงี้ยแล้วอยากซื้อรถซื้อได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับอย่างนี้ครับผมเรียนเป็นกรณีแรกก่อนแล้วกันนะครับที่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ
ค่ะ อา
ถ้าเราประกอบอาชีพสุจริตจริงๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับต่อให้ค้าขายตลาดนั้นนะครับเป็นแค่แผงลอยนะครับก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าไฟแนนซ์เขาจะขอนะครับคือหนึ่งเนี่ยเราขายที่ไหนอย่างเช่นขายตลาดนัดวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ
ค่ะ อืม
เป็นแผงประจำไหมหรือว่ามีล็อกของเราเองเลยไหมนะครับถ้าไม่ได้เป็นอาคารพาณิชย์เป็นแค่ไปขายตามแผงเนี่ย เราเอาสัญญาเช่าถ้าไม่มีก็ขอเป็นใบเสร็จที่เราจ่ายค่าล็อกนะครับ ก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยไฟแนนซ์เขาก็จะมีการ recheck ไปที่หน้างานนะครับหรือตลาดนั้นจริงๆว่าโอเคประเมินละ คุณมี2แผงนะครับคุณมีรายได้นะครับประมาณเท่าไหร่เขาจะวิเคราะห์ให้เองนะครับส่วน statement เนี่ยบางทีค้าขายเขาไม่ค่อยได้เอาเงินเข้าส่วนใหญ่ค้าขายจะใช้เป็นเงินสดนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยใช้ไม่ได้เดิน statement มาเลยนะ 3เดือนแล้ว6เดือนไม่ได้เดินเลยหรือเดินนิดเดียวเองจะเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะครับเขาจะดูจากหน้างานเป็นหลักว่าโอเคเราทำจริงหลักๆเขาดูว่าทำจริงไหมถ้าเราทำจริงนะครับมีลูกค้าจริงเราค้าขายจริงมีสินค้าจริงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอกาสผ่านมีอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม โอ้ถ้าอย่างงั้นนะคะใครที่สนใจอยากจะซื้อรถแล้วเขาจะมาซื้อได้ยังไงอะคะมาที่ไหนอะ
ครับก็จริงๆรถมือสองนะครับมีในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ก็นะครับลองเลือกนะครับที่ลูกค้าเชื่อมั่นนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีบริการหลังการขายที่ดีนะครับอันนี้เป็นหนึ่งองค์ประกอบที่ลูกค้าควรตัดสินใจในการซื้อนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อที่นี่ก็ได้นะครับซื้อที่ไหนก็ได้แต่ก็อยากให้มีคุณองค์ประกอบประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
รถควรจะ ดีนะครับไม่ผ่านการชนหนักนะครับพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเมื่อกี้เราได้บอกกันไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ 2เนี่ยควรมีบริการหลังการขายด้วยนะครับไม่ใช่ขายแล้วทอดทิ้งเลยนะครับอย่างของที่นี่นะครับก็จะมี
อืมใช่ ค่ะ
เราซื้อแพ็กเกจนะครับให้ลูกค้าทุกท่าน ก็คือเป็นแพ็กเกจเนี่ยดูแลหลังการขาย1ปีนะครับรับประกันเครื่องและเกียร์นะครับ1ปีหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำคอมแอร์นะครับอุปกรณ์พ่วงต่างๆประมาณ3เดือน6เดือนแล้วก็มีให้ด้วยนะครับอันนี้คือที่นี่เราซื้อให้ทุกคัน
อืม ค่ะ
นะครับโดยเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆคือรถปี12ขึ้นไปนะครับเราซื้อให้หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะมาซื้อที่นี่นะครับง่ายๆนะครับตลาดรถยนต์นานาคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยตั้งอยู่ที่
อา
เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับก็ถ้าเผื่อว่าทุกคนรู้จักเซ็นทรัลเวสเกตหรือว่าบิ๊กคิงนะครับบิ๊กคิงเก่า
ค่ะ
เรามุ่งหน้ามาทางบิ๊กคิงนะครับฝั่งเดียวกับบิ๊กคิงนะครับเลยมาสัก3กิโลนะครับซ้ายมือเนี่ยจุดสังเกตคือจะมีโลตัสนะครับอยู่ก่อนถึงตลาดนานาหรือว่าเต็นท์รถยนต์ของเรานะครับ
อา ค่ะ
ก่อนถึงนะครับ เลี้ยวเข้าได้เลยนะครับเข้ามาก็จะมีป้ายบอกแล้วนะครับว่าเป็นต้นตาลยูทานะครับที่นี่
อืม ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ
ยินดีครับผมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
ค่ะ
086 899 6448 อันนี้เป็นเบอร์ของผมเองนะครับชื่อต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังเราจะมีเพจนะครับเพจร้านก็คือต้นตาลยูสคานะครับภาษาไทยเลยนะครับเขียนได้เลยต้นตาลยูสคานะครับพิมพ์ไปก็จะเจอเลยแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ
ค่ะ อา
เว็บไซต์ก็จะดูง่ายขึ้นนิดนึงก็จะแบ่งเป็นรถเก๋ง
ค่ะ
รถกระบะนะครับรถ SUV
อา
รถเข้าใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็ชื่อเดียวกันนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษต้นตาลยูสคาเหมือนกันนะครับก็คือ TON TARN นะครับแล้วก็ USED แล้วก็ CAR นะครับต้นตาลยูสคานะครับลองเข้าไปเลือกชมเล่นๆก่อนได้นะครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่
โชคดีนักใช่ไหม นี่เลย ฮะ ไม่มีโชค ทำไมยังรอดได้
YSS โชคดีไม่ต้องพึ่งโชค
ช่วง เทสคาร์
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ภายใน ห้องโดยสารของ City Hatchback 5 ประตู 1 เครื่อง 1,000 ซีซี มีระบบอัดอากาศเทอร์โบนั่นเอง อันดับแรกเลยที่ผมเข้ามานั่งอยู่ในห้องโดยสาร ก็ต้องเอื้อมมือไปจับที่ พวงมาลัยขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยจับที่พวงมาลัยรู้เลยว่าพวงมาลัยนั้น กระชับมือ ของผู้ขับขี่ รวมทั้งปุ่มฟังก์ชันทางด้านซ้ายก็จะไปเกี่ยวพันเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงหน้าจอของเครื่องเสียงระบบเซตของหน้าจอเครื่องเสียงฝั่งขวาก็จะเกี่ยวกับ เซตหน้าจอเรือนไมล์ระบบของที่เกี่ยวกับเรือนไมล์ตัวรถ มีตัวนี้เป็น City Hatchback RS มี Paddle Shift เกียร์ออโต้ เขาบอกว่า 1000 ซีซีเทอร์โบ แรงม้า 120 แรงม้าเกียร์ออโต้ ความเร็วปลาย บอกได้เลย 1,500 หรือ 1,800 เนี่ยมีโดนนะครับ ความเร็วปลาย City เทอร์โบเนี่ย เขาบอกว่า 1,500 1,800 เนี่ยโดนได้เลยความนุ่มนวล ผมว่าเขาให้ความนุ่มนวลที่ดีเลย ที่ฟังอยู่ตอนนี้ห้องโดยสารเนี่ยห้องโดยสารเสียงที่เข้ามาเนี่ย ก็ไม่ดัง ไม่มีเสียงที่มันเรียกได้ว่าบอกได้ว่าดังเข้ามา ที่ได้ยินเป็นชัดเจนแต่ถามว่า มีดังไหมรถทุกคันก็ต้องมีเสียงดังเข้ามาแต่ถามว่า City ตัวเนี้ย เก็บ เสียงภายนอกได้ดี โอ้โหเบาะนั่งเขาเนี่ยเป็น ผ้า ดำแถบแดง โอ้นั่งนุ่มนวล ขับสบายครับ ใครที่สนใจ City Hatchback 1000 cc Turbo ลองไป ชมที่โชว์รูม Honda ได้เลย แต่ที่ผมขับอยู่เนี่ยอัตราเร่งที่ผมเร่งแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ เนี่ยพอกดปื๊ด ไม่รู้เลยว่าเป็นเครื่องพันเทอร์โบ อัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ไม่สิ้นเปลือง เหมาะสำหรับ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้กำลังนิยม แล้วก็สาวๆ ก็เป็นกำลังที่นิยมของสาวๆหน้าจอของเครื่องเสียง เป็นหน้าจอทัชสกรีนที่ใหญ่ ใช้งานง่ายรวมทั้ง ปุ่มปรับแอร์ ปุ่มพัดลมแอร์อะไรเงี้ยสวิตช์ที่เกี่ยวกับแอร์ ก็สวยเด่น พวงมาลัยนี่เป็นหนังด้ายแดง มองดูก็เหมือนรถซุปเปอร์คาร์ครับ แต่มาอยู่ในรถอีโคคาร์ การที่เอาสไตล์ซุปเปอร์คาร์ มาอยู่ในรถอีโคคาร์ ก็คุ้มค่า สำหรับ ท่านที่จะไป ควักตังค์ในกระเป๋าจ่าย ขับไปไหนก็ดูดีครับดูดีผมเอง เวลาที่เห็นใครขับ แฮชแบ็กนี่ก็ หันไปมอง สวยดี ตัวเกียร์ออโต้ครับตัวเกียร์ออโต้ก็จะมีสองระบบให้เลือก เป็น D ธรรมดาแล้วก็ S S ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตที่เราจะใช้ร่วมกับ Paddle Shift เวลาอัตราทดเปลี่ยนเกียร์หรือจะขึ้นเกียร์ลงเกียร์ change เกียร์อะไรอย่างเงี้ย โหมด S เนี่ยก็จะเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นมา เป็นบอกเลยว่าโหมด S เนี่ยขับมันก็เหมาะสำหรับเอาไว้ ใครที่ชอบแบบ ลองสไตล์ขับอีกสไตล์หนึ่ง ที่ไม่ใช่แบบเกียร์ออโต้ดีเกียร์ D ธรรมดาก็ เป็นระบบขึ้นมาเป็นเกียร์ S Sport แล้วก็จะเปลี่ยนตามโอ้โห นะก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ที่ Paddle Shift พวงมาลัย รถก็จะ เหยียบพุ่งปื๊ดเลยครับ แต่การที่ เป็นเกียร์โหมดสปอร์ตเกียร์ S โหมดสปอร์ตเนี่ยฮะการที่เราเปลี่ยนเกียร์ที่ Paddle Shift เนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ดูที่รอบเครื่องเป็นหลัก เพราะบางทีถามว่าบางท่าน ทำไมใส่โหมดสปอร์ตแล้วทำไมรถ วิ่งตื้อๆ กดคันเร่งแช่ไปแล้วเนี่ยรถตื้อๆ ต้องดูว่าท่านเปลี่ยนเกียร์ที่รอบเครื่องที่เท่าไหร่ต้องให้สัมผัสกับรอบเครื่อง ที่เขาจะต้อง ส่งกำลังเกียร์ต่อเกียร์ครับ บางท่านอาจจะไปเปลี่ยน เกียร์ที่ 3,000 รอบ 4,000 รอบอะไรเงี้ยกำลังเครื่องก็จะแตกต่างกันไปหรือบางท่านเลยรอบที่เขา ให้เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย รอบเครื่องมันก็จะตัด ก็จะทำให้รถช้าลง สัมพันธ์ของเกียร์ก็จะไม่ต่อเนื่องก็จะกลายเป็นว่าทำไมรถวิ่งกระตุกหรือวิ่งหนืดๆไป ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็เหมือนกัน เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ที่ใช้โหมดสปอร์ตเกียร์ธรรมดาที่เราขับเนี่ยก็ต้องดูว่ารอบเครื่องที่เราเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนรอบเครื่องที่เท่าไหร่ เพราะการเปลี่ยนเกียร์ที่รอบเครื่องแต่ละครั้งนั้นจะมีผลถึงกำลังเครื่องที่จะส่งไปยัง ล้อรถยนต์ ถ้ารอบเครื่องต่ำไป พอเราเปลี่ยนเกียร์รถก็จะกำลังน้อยลงถ้าสูงไป รอบเครื่องก็จะหมดไปกำลังก็จะหายไป อันนี้คือเป็นข้อสังเกตหลายๆฝากไว้หลายๆท่านว่า บางท่านบอกเฮ้ยรถเหมือนกัน เหมือนกันเลยทำไมวิ่งแล้วไม่เหมือนกัน ไปสังเกตพฤติกรรมการขับของแต่ละท่าน ว่าจุดไหนที่มันเป็นจุดบอดที่เราคิดว่า เราทำไปแล้ว ประสิทธิภาพเขาใช้ออกมาได้ไม่เต็มที่ ก็ไปหาจุดนั้นแล้วก็แก้ไข
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and try. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วง อินฟอไลท์
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งช่วงเย็นนะครับ หลังจากเราเดินทางกันออกมา จริงๆแล้วผมกับเติ้ลเดินทางกัน บ่อยนะครับ เพียงแต่ว่า พอเติ้ลเข้าไปเรียนกรุงเทพแล้วก็ประกอบกับ ช่วงนี้เป็น สถานการณ์เรื่องโควิด
ใช่ก็ทำให้เราเดินทางกันค่อนข้างจะลำบาก
นะครับ ใช่ก็ การใช้ชีวิตมันลำบากขึ้นนะครับ ในสภาวะการโควิดแบบนี้นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีว่าที่เราออกมาแบบนี้ได้เนี่ย
เราฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีการป้องกันอย่าง สม่ำเสมอเพราะว่าเราก็ออกมาเราก็ยังใส่แมสกันอยู่ครับ
ใช่ครับ เราเห็นว่าเรานั่งคุยกันพ่อลูกเนี่ยเราก็ยังใส่แมสอยู่นะครับ
ใช่
ฉีดวัคซีนแล้วเราก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่
ยังต้องป้องกันเหมือนเดิม
นะครับ ใช่ แต่ว่าพอได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ย มันกิจกรรมต่างๆ มันสามารถทำได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่ายังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่
ใช่
ว่าด้วยเรื่องของเราวันนี้นะครับ เราเดินทางกันออกมาเนี่ย เราใช้รถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ หลายคนซื้อรถขับเคลื่อน4ล้อมาเนี่ย ยังไม่เคยใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อเลยด้วยซ้ำ ว่าใช้ยังไงนะครับ ในทางดำจริงๆก็ใช้ได้นะครับอย่างวันนี้ฝนตก
ใช่ครับใช่ ใช่เราขับมาเป็นถนนสองเลนมันก็มีฝนตกตลอดทางผมก็ปรับเป็นโหมด4x4เวลาเจอหลุมน้ำงี้ก็สามารถช่วยในการ
ที่เรามา
ขับขี่ได้มากขึ้นสมรรถภาพการขับขี่เราก็สามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องนั่นแหละครับถูกต้องเลยอยากจะ บอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าใครที่ใช้รถขับเคลื่อน4ล้อลองหาจังหวะใช้นะครับในบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันในท้องถนนในกรุงเทพก็ตามเนี่ยเมื่อไหร่ที่ ฝนตกนะครับเราก็ปรับไปที่ขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 High นะครับก็จะ ทำให้สมรรถนะของรถนะครับการควบคุมการขับขี่ต่างๆเนี่ย ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็
ใช่ครับใช่
ต้นเองเนี่ยขับรถมาได้สักพักแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่วันนี้เรา
ได้ทดสอบส่วนของสนามกลางปีมอเตอร์พาร์ค
ใช่ครับสนามกลางปีมอเตอร์พาร์คนี่ก็ อยู่ห่างจากอำเภอบ่อพลอยประมาณ10 กิโลนะครับ เราออกมาทางเส้นทางจากบ่อพลอยมุ่งหน้าหนองปลือนะครับในพื้นที่ของกาญจนบุรีเราเข้ามาเนี่ย
ไม่ไกลมาก ใช่
นอกจากจะมีสถานที่ทดสอบรถต่างๆแล้วยังมี สนามกอล์ฟมาตรฐาน
ใช่
18 หลุมนะครับอยู่ด้านหลังเป็นสนามกลางปีกอล์ฟคลับ
แล้วก็ยังมีคาเฮนใช่ไหมผมหนูไม่เคยเห็นเลยนะเอาจริงๆอ่ะมันเป็น อะไรที่แปลกใหม่เพราะมันเป็นรถแบบรถจริงๆอ่ะไม่ได้แบบว่าเอาอะไรมาปั้นปั้นปั้นให้มันเป็นแบบ
คาเห็นเอารถจริงๆมาใช้นะครับที่อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอามาสร้างเป็นประติมากรรมอย่างหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งเป็นแลนด์มาร์กอีกอย่างหนึ่งของอำเภอบ่อพลอยของสนาม
ใช่ อำเภอบ่อพลอย กัมปีมอเตอร์ปาร์คครับ
ฮะแล้ววันนี้ท่านเองเนี่ยได้มีโอกาสขับในรูปแบบของขับเคลื่อน4ล้อแบบ four low ในสนามทดสอบเมื่อสักครู่ครับที่เราผ่านมาความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ ก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่ครับเพราะว่าปกติก็จะขับแต่ถนนดำแล้วก็เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยครับก็จะเป็นแบบ
อือฮึ
ทางเรียบตลอดก็ไม่ได้แบบมาสนามทดสอบอะไรอย่างนี้มากมายพอได้ทดสอบอย่างเงี้ยครับ เขาให้ทดสอบแบบขับสองก่อนพอเป็นขับสี่ปุ๊บ มันไปได้
ใช่
สมรรถนะมันสามารถช่วยในการขับขี่ให้มันผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ครับมันค่อนข้างจะ อำนวยต่อการขับขี่ของเรามาก
ใช่ครับนั่นแหละครับเป็น อย่างหนึ่งของรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4 wheel drive ที่หลายคนซื้อมาอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะไม่เคยใช้เลยด้วยซ้ำก็เป็นโอกาสดีที่หลายๆท่านนะครับรวมถึงพวกเราที่จะ เข้ามาทดสอบในสนามของกลางปีมอเตอร์พาร์คนะครับที่นี่ก็ยินดี การขับแบบ adventure ก็คือการจำลองเส้นทางในธรรมชาติก่อนที่เราจะเข้าป่าจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่กล้าที่จะเข้าป่าก็มาทดสอบมาทดลองที่นี่ก่อนรวมถึงเรามีคุณครูเรามีอาจารย์คอยแนะนำถ้าท่านเข้ามานะครับว่าการใช้เกียร์การใช้เบรกการใช้พวงมาลัยยังไงเพื่อได้ทักษะที่ถูกต้องในการเข้าป่านะครับ
ๆใช่ อืม ครับ อย่างตอนผมขับเนี่ยก็อาจารย์ก็แนะนำว่าตรงนี้เบี่ยงซ้ายตรงนี้เบี่ยงขวาเพื่อให้มันผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้นอย่าง
อือหือ
ตอนแรกผมยังคิดเลยว่าถ้าลงตรงๆผมว่ามันน่าจะแบบก็แค่คุมพวงมาลัยแล้วก็ไป แต่อาจารย์เขาบอกว่าถ้าลงเหลี่ยมนี้หรือว่าควบคุมล้อแบบนี้บวกกับ การใช้โฟ ในการขับขี่เนี่ยมันสามารถไปได้ง่ายกว่าแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่า
หลังจากเราทดสอบรถกันในสนามกลางปีมอเตอร์พาร์คเสร็จเนี่ยเราได้รับแจ้งจากทีมงานจากในพื้นที่ว่า ในพื้นที่ของอำเภอบ่อพลอยเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า มันมีพื้นที่ที่ ฝูงช้างป่าลงมาหากิน
ใช่
จุดหนึ่งของรายการเราก็คือไปเรื่อยนะครับเราจะเสาะแสวงหาเราจะนำเสนอสิ่งที่ อยู่ใกล้ตัวแต่คุณอาจจะคิดไม่ถึงนะครับใครจะคิดว่าในพื้นที่ของอำเภอบ่อพลอยเนี่ย มีช้างป่าลงมาหากินก็คือยอดเขาแสลงนะครับข้ามไปด้านหลังเนี่ย มีพี่ๆแจ้งว่าเป็นเส้นทางออฟโรดที่จะข้ามไปถึงฝั่ง
ใช่ครับ น้ำตกเอราวัณ
ฝั่งนู้นฝั่งเขื่อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งพอจะเข้าไปฝั่งนู้นก็จะเป็นพื้นที่ของ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ใครที่อยู่ในเมืองอาจจะโหยหานะครับแต่ว่าพอเราออกมาในพื้นที่เนี่ยความเงียบสงบ
ใช่
ฟ้าเต็มไปด้วยดาวเนี่ยเป็นความสุขอย่างหนึ่งของการได้อยู่กับธรรมชาตินะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรานั่งชมบรรยากาศช่วงเย็นๆต่อกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำอะไรกินก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับทริปหน้าฝากติดตามว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับสิ่งสวยงาม
บรรยากาศแบบไหน
ที่ไหน
ใช่ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้กาก้าเขาบอกว่าหมดเวลาแล้วคุณจะต้องไปสัปดาห์หน้า เราก็มาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ผมก็ต้องลาไปก่อนสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ